ญาณที่เขาได้บุญแล้วเป็นทิพย์ลักษณะการได้รับบุญเป็นยังไงอะคะ
คือจริงๆแล้วนี่ คือวิญญาณนี่นะ คือวิญญาณเขาจะไปนั่งอยู่นั่งนั่งอยู่ข้างล่างใต้เขาเรียกว่าด้านศาลาเขาเรียกว่า กับลานน่ะลานธรรม เขาเรียกว่าลานลานลานศาลาเนี่ย พอแต่พระยาถาอย่างนี้เสร็จปั๊บ อาหารของเขาที่ลูกที่ส่งไปให้น่ะมันจะวิ่งไปเลย <coughs> มันจะวิ่งไป พอวิ่งไปมันจะเข้าเป็นละออง และมันจะทำให้ผิวพรรณวิญญาณทั้งหลายเนี่ยเกิดการผ่องใส อันนี้คือลักษณะ เขาจะได้บุญพอได้บุญเสร็จปั๊บเขาจะอิ่ม แล้วเขาก็อนุโมทนา ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ให้ลูกหลานรักใคร่เอ็นดูกตัญญูรู้คุณ ด้วยพลานิสงส์ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ลูกนั้นเนี่ย จงจงฟูมจงถูกฟูมฟัก เหมือนกับลูก ฟูมฟักพ่อแม่เถิด คือปู่ย่าตายายก็จะให้พร นี่คือลักษณะของวิญญาณที่เขาที่เขาตอบแทนมาอย่าง
แล้วอย่างถ้าเราถวายเป็นผ้าไตรหรือสังฆทานก็จะเป็นละออง
มันก็เป็นคือกันมันก็เป็นคือกัน แต่ที่นี่บุญนี่มันจะมีอยู่สองประเภท ถ้าเราไม่บังถ้าถ้าเราถวายอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นทาน จะมีเฉพาะแต่ตัวเรา แต่ถ้าเราอยากถามอะไรปั๊บพวกเหล่านี้จะแปลสภาพไปไปให้กับภพภูมิ ญาติพี่น้องอะไรต่างๆได้แต่ทำไมยาถามมันไม่ได้
เวลาไปถวายก็ต้องให้พระท่านยะถาให้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
มันมันก็คือจริงๆมันก็ได้ไม่ได้แต่บางทีพระก็เหนื่อยที่กัน
อ๋อ ใช่เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า แต่ถ้าถวายอย่างนี้อย่างว่าอย่างเนี้ย เขาเรียกว่า บุญมันจะสำเร็จคือกันแต่ว่าหลวง แต่ว่าบางทีหลวงหลวงพ่อไม่เคยเห็น แต่มันเคยเห็นอยู่อย่างหนึ่ง อันนี้ ได้ยินพระเขาเล่าดอก มันมีพระอยู่ก็เนี่ยเขามา ตอนนั้นเขายังไม่บวช ทีนี้เขาเล่าเนี่ย เขาบอกว่า แม่เขานะป่วย ทีนี้เขามาเขามาช่วยทางนี้ทำกำแพง อยู่ๆเขาก็เลยกลับไปเยี่ยมแม่เขา แต่อยู่ๆแม่เขาน่ะงีบหายไป เนี่ยเจ้าของตัวเขาอยู่ตรงนี้ แม่เขาพูดขึ้นมาว่า พวกมึงเนี่ย มีลูกกูมีอยู่หลายคนแต่ว่ากูพึ่งสักคนไม่ได้เลยไปพึ่งได้คนนี้คนเดียว
อืม
เขาบอกว่าเขารับตาไปนี่เขางิบไปปั๊บนี่คิดของเขาลอยไปอยู่บนสวรรค์ เขาบอกว่าบนสวรรค์เนี่ยมีทิพยวิมานมาก เขาก็เลยชักชวนบอกว่ายาย เนี่ยทิพยวิมานเหล่านี้ลูกชายของยายน่ะคนนี้คนนี้เป็นคนสร้างให้นะ อ่าลูกชายฉันไปสร้างที่ไหนเนี่ย ลูกชายฉันเนี่ยไปสร้าง ลูกชายของยายเนี่ยไปสร้างที่วัดภูม่านฟ้าตอนนี้เขากำลังจะสร้างปราสาทใหญ่ นี่คือมันเป็น บารมีบุญซึ่งมันก่อกับมันก่อให้แม่บังเกิดเกล้าโดยเฉพาะ
อืม
ทีนี้ไปไปมามาอยู่ๆแกก็ฟื้นมาแกก็เลยมาเล่าให้ฟัง พระองค์เนี่ยซึ่งตอนนั้นยังไม่บวชก็เลยไปอยู่ใกล้ๆแม่ บอกว่าลูกเอ้ย ให้ลูกนะเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเด้อไปรับใช้หลวงพ่อแดง เพราะว่าแม่น่ะเห็นแล้วแม่ไม่ห่วงแล้วแหละ
เห็นบุญเจ้าแล้ว
เออทีนี้อยู่ๆแกก็งีบไปอีก งีบไปงีบมาอยู่อย่างเงี้ยนานพอสมควร แกก็เลยบอกว่าเฮ้ยพวกมึงน่ะไม่ต้องไปทำบุญให้กูหรอกเด้อ ตอนนี้น่ะบุญกูเต็มแล้วบารมีแล้วไอ้ลูกคนนี้มันทำให้ทำให้มันทำอย่างนี้ เพราะว่าเทวดาอยู่ที่นั่นเขาการันตี เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวแม่จะลาพวกมึงนะ พอแต่พูดคำว่าลาแกงิบเลยงิบงิบไปเลยนะไอ้เขานี่
เป็นการสั่งลาอย่างนี้เจ้าค่ะ
เออ ทีนี้พระองค์นี้ก็เลยมาบอกว่าหลวงพ่อ ผมเนี่ย ผมไม่ได้ฝันหรอกนะแต่แม่ผมเนี่ยมาบอกผมจริงๆ ตอนที่ผมเนี่ย ตอนที่ผมเนี่ยคือไปเฝ้าแม่ผมแม่ผมอย่างเนี้ย ผมนี่ภาคภูมิใจเลยนะว่าผมกตัญญู แม่ผมไม่ครั้งสุดท้ายตอนนี้แม่ผมนี่ไม่ลำบากแล้วนะ ทีนี้เขาก็เลยเล่า พระองค์นี่ก็เลยเล่าให้พวกญาติโยมนี่ฟังบอกว่าเนี่ยไอ้ที่ทำทำไปเนี่ย คือถึงไม่ได้บังสกงไม่ได้บังสกุลแต่มันก็ไปเองมันได้
อืม
แต่เราก็เลยมานั่งคิดขึ้นมาว่ามันเป็นแรงกุศล
ใส่เลยตันเอานี่นี่
ซึ่งพระองค์นี้นี่เขาก็ขมักเขม้นในการทำนะ
ค่ะ เขาจะว่า
แต่ตอนนี้เขาไม่สงสัยแล้วเขาโกนหัวบวชเลยบวชแล้วทำต่อ
ปู่โยมมาจากขอนแก่นค่ะ
เออ
เมื่อปีหกสี่ ได้ฝันว่ามีปู่ไปบอกว่า
อีกอย่างหนึ่ง แต่ไปฟังของจริงเขาเออมันไปอีกอย่างหนึ่งที่กันนะ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่เจอมันก็เจออย่างนี้แหละ
คงจะมีต้อง ให้ปู่โปรดเมตตา
อ่ะเดี๋ยวก่อนทางนี้ก่อนพักก่อนเอา เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำห้องน้ำพักก่อน
ค่ะ